World Grand Prix Finals Bangkok มี การร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยกัน เราจะแบ่งการแถลงข่าวเป็นสองบ้านเรา จากนั้นก็จะเป็นนะครับเรียนเชิญผู้ร่วมน้องๆนักกีฬาที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ด้วย
ชาติหรือ เอฟ ไอ วี บี นะครับที่สวิตเซอร์แลนด์ทวีปก็เหลือแต่ประเทศไทยที่ประเทศไทยเราไม่มีชื่อในการเป็นเจ้าภาพจากการแข่งขันเลยนะครับ โดยมีท่านเรืออากาศโทชาลิตวงศ์ประเสริฐเป็นนายกกิตติมศักดิ์ของสมาคม อยู่เนี่ยยังไม่มั่นใจในส่วนของผู้ที่จะมาสนับสนุนผู้ที่เราเข้าไปหารือเป็นไทยเบฟนะครับซึ่งเป็นผู้ที่สนับสนุน เข้าไปปรึกษาเราก็ได้รับ ก็ ในที่สุดทางไทยเพื่อไทยเบฟแต่ท่านจัดเพื่อหาไม่ได้ง่ายๆนะครับท่านบอกท่านพยายามที่จะจัดเพื่อเป็นอันดับรองไปในผลประโยชน์ตรงนั้นก็เลยทำให้กังวลในประการใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องงบประมาณก็สุดเทียบเท่ากับบราซิลอเมริกาสำนักงานของท่านสกลนะท่านผู้ว่าการของที่อาจจะยังไม่เทียบกับประเทศที่เขาทางนี้ ไม่ใช่ได้มา ด้วยความ วันนั้นที่เราได้ยืนยันต่อไปเราการกีฬาแห่งประเทศไทยได้มาเป็นตัวแทนท่านในวันนี้นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งเราก็คิดว่าหน่วยแล้วนะครับก็ได้สถานที่เราก็จัดที่นี่มาแล้วนะครับสองปีแล้วสถานที่นี้ก็เป็นสถานที่ที่คิดว่าดีที่สุดที่เรา